สวัสดีครับFC ทุกท่าน ช่องลุงนายนำโชคนะครับ เข้ามาอีกแล้วนะครับ นะ เข้าอีกแล้วนะครับ6กับ9นะครับ6กับ9ของเราคิดว่าจะไม่เข้าก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วนะครับFC ทุกท่านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องลุงนายนำโชคด้วยนะครับ วันนี้ ไม่รอนะครับ ก็จะมาตามกันต่อนะครับ ในงวดวันที่ 16 ตุลานะครับ6กับ9นะครับ6กับ9ของเรานะครับ วันนี้ก็เข้าไป ทั้ง2ตัวนะครับ ทั้ง6กับ9นะครับ ตัวเลขที่ออกนะครับก็คือ6 6 5นะครับ แล้วก็5 9นะครับ เลขวิ่งของเรานะครับ6กับ9นะครับ6กับ9ก็เข้าไปนะครับ เข้าที่65นะครับเข้าที่59นะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับมาดู เลขชุดที่ลงไปนะครับ เราก็จะมาดูย้อนหลังกันสัก 2-3 งวดนะครับ1 สิงหาคมนะครับ1สิงหาคมนะครับ ตัวนี้เลขชุดไม่เข้านะครับเข้าไปที่เลขวิ่งนะครับ369เข้าไปที่เลขวิ่งนะครับ มาที่16สิงหาคมนะครับ16สิงหาคมของเราก็ให้ไปที่6กับ9นะครับ เลขออก867นะครับก็เข้าไปที่67เข้าที่วิ่ง9นะครับ หลังจากนั้นก็มานะครับมา1กันยายนนะครับ1กันยายนนะครับผู้ติดตามในคลิป นะครับก็คงจะจำกันได้นะครับ369ของเรานะครับ ก็เข้าไป ทั้ง6และ9อีกเหมือนเดิมนะครับ369ของเรานะครับ ส่วนจับชุดนะครับได้มาที่3กับ9นะครับ ก็เข้าไปที่49นะครับเข้าไปที่49นะครับ ก็มา ถึงงวด16นะครับ16กันยายนนะครับ งวด16กันยายนนะครับ ก็ 369นะครับ369นะครับ ก็ให้วิ่งมาที่6กับ9นะครับ6กับ9นะครับ ชุด369ของเรานะครับก็เข้าไป ที่3แล้วก็9นะครับ369นะครับ ส่วนเลขชุดนะครับให้วิ่ง6กับ9ก็จับคู่ก็เข้าที่6 2เข้ามาตรงๆนะครับ มางวดล่าสุดนะครับล่าสุด16ตุ1ตุลานะครับ1ตุลาล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับ เลขที่ออกนะครับเลขที่ออก1ตุลาเลขที่ออกนะครับ1ตุลานะครับ เลขที่ออกนะครับ ออก6 6 5นะครับ แล้วก็5 9นะครับ เลข369นะครับ369นะครับก็เข้าไปทั้ง6ทั้ง9นะครับส่วนเลขชุดนะครับให้วิ่ง9กับ3นะครับก็เข้ามาที่ เลข9นะครับ ส่วน369ของเราก็เข้ามาอีกตามเคย ทั้ง2ตัวเหมือนเดิมนะครับ ส่วนจับคู่นะครับก็เข้า ชุดที่5995นะครับแล้วก็เน้นให้นะครับเน้นให้4กับ5เท่านี้นะครับงวดที่แล้วนะครับ4กับ5แล้วก็3 30กับ34นะครับก็เข้าไปที่95นะครับ ฉะนั้น งวดวันที่16ตุลานะครับเราจะมาตามกันต่อนะครับ เราจะมาตามกันต่อนะครับวันที่16ตุลานะครับ นะครับ16ตุลานะครับเราก็จะมาตามกันต่อนะครับ ส่วนเลข วิ่งนะครับเลขวิ่ง งวดนี้นะครับงวดนี้ ก็ได้6กับ9อีกนะครับ6กับ9อีกนะครับ งวดนี้ เป็นงวดที่6นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ จะมีให้เห็นอีกไหมนะครับเรามาตามกันต่อนะครับ6กับ9นะครับ เพราะงวดที่แล้วนะครับก็คงจะเห็นกันไปแล้วนะครับงวดนี้เราก็จะมาตามกันต่อนะครับ นี่ ใบนี้นะครับย้อนดูได้นะครับท่านผู้ที่เข้าไปดูใน ทางช่องของลุงนายนำโชคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตามกันต่อนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ 16 ตค67นะครับ เลข3 6 9นะครับ3 6 9ของเรานะครับ จะได้เลขอะไรก็ เหมือน เดิมนะครับเราจะเอาหลัก10หลัก10นะครับหลัก10 2ตัวนะครับหลัก10 2ตัวก็คือ6นะครับ หลัก10บวกหลัก10นะครับหลัก10บวกก็คือ6นะครับ6บวก6นะครับ ก็เท่ากับได้เท่ากับ2นะครับ3นะครับ5นะครับ8 9นะครับ0นะครับ1 4นะครับ สูตรนี้นะครับ เลขวิ่งเมื่อกี้นี่จะได้6กับ9นะครับแต่ ในสูตรตรงนี้ มาได้3กับ9อีกเหมือนเดิมนะครับได้3กับ9อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะ วิ่งนะครับวิ่งตัวนี้นะ วิ่งก็คือ3กับ9นะครับ3กับ9นี่ก็เน้นให้ที่9ตัวเดียวนะครับเพราะว่า3กับ9 6กับ9นะครับ ติด9ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะมาจับคู่นะครับ จะมาจับคู่ก็คือ3 2นะครับ3 5นะครับ3 8นะครับ3 0นะครับ3 1 3 4นะครับ9 2นะครับ9 5นะครับ9 8นะครับ9 0 9 1นะครับ9 4นะครับ นะครับเลขที่จับคู่ได้ของเรานะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ งวดนี้ นะครับ ก็จะ ให้ นะครับ เลขเด่นคือตัวนี้นะครับ ก็ <coughs> ลุงนายนำโชคก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องลุงนายนำโชคนะครับ ตัวเลข เป็นเพียงแนวทางนะครับ สำหรับยังซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ สูตรคำนวณมีผิดมีถูกนะครับมีหลุดมีเข้านะครับช่วย วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้ทางช่องลุงนายนำโชคนะครับก็ขอสวัสดีมีโชคทุกท่านนะครับสวัสดีครับ